วันนี้เวลา 8:30 น.พลเรือเอกพงษ์เทพ หนูเทพ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 30 อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายประสงค์ล่าอ่อน ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ให้การต้อนรับ ปัจจุบันมีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รวมทั้งสิ้น 896 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 87 คน มีนายมงคลสุวรรณะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สู่การปฏิบัติในการส่งเสริมให้นักเรียน มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ มีคุณธรรมจริยธรรม มีน้ำใจ มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตนเอง เพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ทางได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะด้านวิชาการและการดำรงชีวิต โรงเรียนยังมีหลักสูตรทวิศึกษาในการจัดการเรียนการสอนสายอาชีพ โดยทำข้อตกลงร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพฝาง มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับความรู้ ประสบการณ์ และทักษะวิชาชีพระดับฝีมือ ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน โดยเปิดสอน3หลักสูตร ได้แก่การโรงแรมและช่างเชื่อม นอกจากนี้ได้ส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และมีรายได้ระหว่างเรียน โดยเปิดสอนงานอาชีพ 4 กลุ่มสาขาได้แก่ กลุ่มสาขาอาชีพเกษตรกรรมสัตว์ กลุ่มสาขาอาชีพเกษตรกรรมพืช กลุ่มสาขาอาชีพพาณิชย์และอุตสาหกรรม และกลุ่มสาขาอาชีพความคิดสร้างสรรค์ จากนั้นเวลา 13:30 น.พลเรือเอกพงษ์เทพ หนูเทพ องคมนตรี เดินทางไปตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนสังวาลวิทยาอำเภอเมืองเชียงใหม่ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ให้การสนับสนุนอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา และความต้องการของโรงเรียนในด้านต่างๆ โดยมีนายประจนปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้การต้อนรับ โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แบบสหศึกษา มีเด็กในเขตบริการทางการศึกษาของโรงเรียน ในระดับประถมศึกษา 2 หมู่บ้าน คือบ้านดอยสุเทพ และบ้านภูพิง ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รับเด็กในเขตบริการเพิ่มอีก 2 หมู่บ้าน คือบ้านดอยปุย และบ้านขุนช่างเคียน ปัจจุบันมีนางประกายดาวใจคำปัน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากร 12 คน มีนักเรียน 52 คน ส่วนใหญ่เป็นชาวชนชาวไทยเผ่าม้งและคนพื้นเมือง ครอบครัวค่อนข้างยากจน และไม่สะดวกในการเดินทางไปเรียนหนังสือ ทั้งนี้เนื่องจากโรงเรียนสังวาลวิทยาตั้งอยู่ใกล้กับวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร ซึ่งเป็นศาสนสถานและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ ทางโรงเรียนจึงส่งเสริมทักษะอาชีพแก่นักเรียน ด้วยการมุ่งเน้นการฝึกทักษะ ให้นักเรียนเลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจในกลุ่มกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้มีรายได้ระหว่างเรียน และเพื่อสร้างความเชี่ยวชาญในการนำไปประกอบอาชีพ อาทิ การทำเบเกอรี่ การชงกาแฟ การปลูกพืชผักสวนครัว และการปลูกดอกไม้กินได้ อีกทั้งได้รับความอนุเคราะห์จากวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร จัดที่พักให้แก่นักเรียนได้พักอาศัยด้วย